วิธีรองทรายเพื่อให้ตั๊กแตนไข่จ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีจ้าพี่น้อง FC แฟนคลับ ผู้เลี้ยงตั๊กแตน การเตรียมทราย เฮาก็เอาทรายที่ก่อสร้างล่ะพี่น้อง เอามาแล้วเอามาร่อน ร่อนเอากากเอาเศษ เม็ดหินเม็ดใหญ่ออกจ้ะ เฮามาร่อนทรายจ้ะมาเบิ่งการร่อนทรายพี่น้องจ๋าเฮาก็ได้ร่อนไปแล้วแน่ ครึ่งหนึ่งแล้วจ้ะนี่ แบบพื้นบ้านอุปกรณ์หาง่ายๆ ถุงผ้าเขียวเลยจ้ะ เอามาร่อนทราย เพื่อว่าเฮาสิเอาไปวาง ในคอกเพื่อให้ตั๊กแตนเพิ่นไข่เนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ตั๊กแตนก็จับคู่แล้ว จับคู่ร้องแล้วพี่น้องมันก็ฮ้องอีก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 แหละจ้ะ ต้องเตรียมทรายแล้ว เตรียมทรายใส่ ทรายเฮาต้องผสมน้ำจ้ะพี่น้องจ้ะ ผสมน้ำ ให้พอทรายซุ่ม ทรายเก่าก็นำมาใช้ได้จ้าพี่น้องจ๋าแต่ว่าเฮาต้องร่อน จั่งนี้ก็เป็นทรายเก่าที่เฮาใช้ฟักไปแล้วรอบหนึ่งจ้ะ เฮาก็นำมาร่อนใหม่จ้ะ คันทรายแห้งร่อนง่ายจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ถ้า ทรายเปียกร่อนยาก มื้อนี้สิพา มาเบิ่งการผสมทราย กับน้ำให้มีความชุ่มแล้วก็ไปวางให้ตั๊กแตนเพิ่นได้ ไข่ใส่เนาะจ้ะ นี่คือทรายที่เฮาร่อนแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เฮาก็เอาน้ำใส่พี่น้อง เอาน้ำใส่แล้วก็ผสมไปเรื่อยๆจ้ะ ผสมคลุกเคล้าให้มีความชุ่ม คอยผสมไปแล้วก็หยอดน้ำไปจ้ะพี่น้องจ๋า เฮาผสมทีละหน่อยเอาเพื่อว่ามันสิได้ทั่วถึงเนาะ แล้วเฮาจั่งเอาเข้าไปใส่ในคอกจ้ะ คันเฮาผสมเทื่อหลายๆเลยมันสิ บ่เสมอ น้ำสิซึมเข้า บ่ทั่วมันสิเฮ็ดยากเฮาก็ ค่อยหยอดไปค่อยผสมไปจ้ะ รอบนี้เฮาบ่ใช้ ขุยบักพร้าวผสมพี่น้อง เฮาสิผสมทรายกับน้ำแต่พอดี เพราะว่า รอบที่แล้ว เฮานำทรายจากรอบที่แล้ว มันก็เลยมีปนมาแหน่จ้ะ ก็ทรายที่ใช้แล้วก็สามารถเอามาใช้ได้อีกจ้ะพี่น้องจ๋า เอาทรายที่ใช้จากรอบที่แล้วเฮาก็มาผสมเฮ็ดใหม่ ผสมเทื่อละหน่อยเอา มันหนักพี่น้อง เวลาเฮาเอาไปใส่ในคอก มันก็หนักเนาะ มันเป็นทรายล้วนๆจ้ะ รอบนี้เฮาก็ใส่ทรายล้วนๆจ้ะ ก็ใส่น้ำหลายเติบอยู่เด้พี่น้องในการผสม ก็เพิ่มความหนักให้กับทรายอีก วิธีผสม เฮาก็อย่าให้มันเปียกเกินไปจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้ามันเปียกเกินไปเฮาก็เอาทรายลงโรยผสมใหม่ได้จ้ะ เฮาก็เอามาโรยผสมใหม่เลยคันทรายมันเปียกเกินไป จากการสังเกตว่าเปียกเกินไปมันเป็นจั่งใดให้พี่น้องปั้นเบิ่งจ้ะ ให้พี่น้องปั้นเบิ่ง ปั้นทรายนี่ ปั้นแบบนี้จ้ะพี่น้อง ให้มันปั้นอยู่แบบนี้จ้ะ ก็คือใช้ได้ แล้วเฮาก็นำไปกองไว้ในคอกจ้ะ ก็เฮาสิบ่ใส่เป็นกล่องเป็นกะละมังเป็นถาด เพราะว่ารอบที่แล้วตั๊กแตนเพิ่นบ่ใครอยากไข่ใส่ถาดใส่กล่องแหมพี่น้อง เฮาก็เลยต้องเอาไปวาง โดยเอาถุงนี่ล่ะพี่น้อง เอาถุงปุ๋ยนี่ล่ะ เอาถุงปุ๋ยนี่ล่ะไปปู ไปปูแล้วก็เอาทรายไปเทกองไว้ กองลักษณะก็เป็นกองแบบนี้แหละจ้ะ กองให้มันมีความสูง สูงกว่า 10 เซนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตั๊กแตนเพิ่นสิยันตูดลงไปลึกๆ เพิ่นจั่งไข่จ้ะ คือเฮาเอามากองอยู่ในคอกแล้วพี่น้องจ้ะ ก็ปูด้วยกระสอบปุ๋ยเก่าๆค่ะ แล้วก็เอาทรายเข้ามากอง ความสูงของทรายต้องสูงกว่า 10 เซนพี่น้องจ้ะ เพื่อว่าตั๊กแตนสิได้ลงไปไข่ เพราะว่าลาวมักไข่ลึกๆจ้ะพี่น้อง ลาวแทงก้นเข้าไปลึกๆ แล้วลาวก็จั่งไข่ ก็ขอบคุณ FC แฟนคลับค่ะ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อได้รับข้อมูลการเลี้ยงตั๊กแตนกับความรู้เล็กๆน้อยๆ พร้อมกับเคล็ดลับเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ